อ๋อเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม วอนให้หน่วยงานมาเข้ามาช่วย เป็นไงน้องน้ำประปา
สุดยอดค่ะดำมาก
อืม
กาแฟอาย
เด็กๆนะน้อง
ใช่ค่ะ
ทุกวันก็จะเป็นแบบนี้เหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วร้อนๆจะทำไงอะ
ก็อาบแบบนี้
ถ้ามีอ่างใหญ่ก็ต้องลองไว้ใช้สารส้ม
แกว่งเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นอย่างนี้มานานแล้วยังเนี่ย
นานค่ะ
หลายปีแล้วนะ
ใช่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
ครับผม
ช่วยมาดูแลให้หน่อย
ครับผมคือ
ค่ะ เพราะไม่งั้นประชาชนเดือดร้อนกันทั้งทุกบ้านค่ะ
ครับผม โอ้ ไหวไหมน้องอย่างเงี้ย
ไม่ไหวอะค่ะ ถ้าเจอแบบนี้
ฟันนี่แทบจะไม่อยากใช้เลย
เออ
อืม
ต้องใช้น้ำฝนแทน
เหรอฮะอ๋อ
ต้องซื้อน้ำถังละ15 บาทมาไว้ใช้ไว้หุงข้าวไว้นั่นเลยแล้วเพราะว่ามัน
ครับ น้ำถังมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะต้องซื้อน้ำถังมาเลยค่ะ
วันละกี่ร้อยครับว่า
วันก็ใช้บ้านก็อย่างนี้อยู่กันสองคนกับหลานก็ใช้ประมาณ อาทิตย์ละ5 ถังอ่ะ
อืม
ก็ไปกันหลายๆคนช่วยกัน
เดี๋ยวเดิน ไออันนี้เป็นบึงเก่าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเอาน้ำไปไหน
เอาน้ำมา
น้ำเนี่ยแล้วใช่ในเหมือง ในเหมืองแร่
ใช้ประปา
ปลาด้วยค่ะตอนเนี้ย
ใช้ประปาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพียวๆขึ้นแท้งเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ครับผม ครับครับเดี๋ยวลองเราไปดูกันบนแท้งเนาะว่าเขามีกัดระบบกลั่นกรองอะไรไหมเนาะ
ค่ะ
ดูเวลาตรงนู้นเนาะ
ก็เนี่ยก็อย่างนี้ไง
อืม
ลงมา
มีทุกอย่างมันจะต้องขึ้นแบบ
ที่ผมว่ามันระบบมันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ย
เพราะน้ำมันไม่มีมา
มันจะต้องแบบไหนขึ้นจากตรงนี้เหรอ
อืม
ขึ้นตรงนี้ไหล
เนี่ยไงมันดัน มันดันลงเนี่ยมันดัน
มานี่
ลงให้หน่อย
ไม่กล้าเดินอะไรวะเหมือนน้ำข้างล่างเลย
นั่นแหละก็
แต่ข้างล่าง
สิ
ลงมานี่
เอออย่างว่าแล้วเหมือนก็ดูดน้ำมาใส่เฉยๆอ่ะ
อืม
จะมีเลยจ้ะ
ครับผมเหมือนน้ำข้างล่างเลยในคลองเลยเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนที่คลองแต่จะใสกว่าคลองหน่อยเดียวเองนิดเดียวเอง
อ๋อ ครับผม
จะเป็นคัน
พี่สะใภ้อ่ะพี่สะใภ้ทำแบบเนี้ยแกซื้อสารส้มมา
ที่นี่หมู่อะไรครับพี่
หมู่เป็ดค่ะ
หมู่แปดค่ะ
หมู่8นะตำบลอะไรครับพี่
ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ค่ะ
หมู่8นี่บ้านเขาเรียกบ้านอะไรนะ
บ้านหนองปือ
หนองปือเหรอ
เข้ามาในนี้เขาเรียก เหมือง AS
เมืองเยเอที่พี่ร้องสื่อมวลชนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยังไงครับพี่
น้ำไม่สะอาดก็น้ำมันขุ่น มันใช้ซักผ้าไม่ได้ เวลาเปิดไปนี่มันขุ่นอย่างก็น้ำกาแฟที่ว่ามันผสมอะไรเลยงั้นน่ะ
อ๋อ
ดำไปเลยอย่างเงี้ย
ครับผมอันนี้ยังครับพี่
โอ้โหหลายปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วเหรอ
ค่ะ
ที่พี่ขึ้นมาดูแล้วเนี่ย ระบบประปาเนี่ยเขาไม่มีกันการกลั่นกรองเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่มีเลย
เหรอ
ไม่มีนั่นเลย
ก็ต่อเพียวๆไปให้ใช้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับผมค่าน้ำเดือนเท่าไหร่ครับพี่ที่เก็บอยู่เนี่ย
เดือนถ้าเดือนต่อเดือนก็เดือนละ100 กว่าบาทมั่ง150 100มั่ง
ต่อหลังคาเรือนใช่ไหม
ค่ะ การให้หน่วยงานช่วยเหลือแบบให้มีเครื่องกรองน้ำยังดีแต่เราจะได้ใช้น้ำสะอาดกับเขามั่งค่ะ
ครับผม